ที่จังหวัดตากก็มีน้ำตกนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองแค่ 18 กิโลเอง เราเรียกว่าน้ำตกลานสาง เป็นอุทยานแห่งชาติที่เราสามารถเล่นน้ำเดินชมธรรมชาติ และปีนเขาได้ด้วย และที่สำคัญก็มีผีเสื้อสวยๆให้เราชมด้วยนะครับ วันนี้ March Like der จะพาเพื่อนๆและคนดูไปเที่ยวน้ำตกกันครับ
เราเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันไม่ขาดถังก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปน้ำตกลานสางโอเคเติมมันก่อนนะครับ นี่เราก็เติมน้ำมันให้ติดถังไว้ประมาณ300นะครับ แต่ว่าระยะทางที่เราไปเนี่ยจากตัวเมืองตากนะครับ ไปน้ำตกลานสางก็ประมาณ18 กิโลนะครับ ก็ไม่ไกลมาก เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศที่นู่นเป็นไง
ก่อนออกเดินทางรบกวนเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง March Like der ด้วยนะครับ เส้นทางที่เราใช้เดินทางครับ เราจะใช้เส้นทางมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สอดนะครับ เป็นถนนหมายเลข 12 ระยะทางในการเดินทางไปก็ 18 กิโลนะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30 นาที ถึงหน้าด่านอุทยานแล้วเราจะวิ่งเข้าไปที่อุทยานเนี่ยอีก 3 กิโลนะครับ ก็จะถึงที่น้ำตก
โอเค นี่แหละครับคือเหตุผลทำไมเราต้องจอดแบบว่าเอาหน้าออกครับ เพราะว่า รถมันหนัก ไม่งั้น มันจะทำให้เราเข็นรถไม่ได้ถ้าเรามาคนเดียวนะครับเพราะรถค่อนข้างใหญ่เมื่อกี้เราจอดมามันเป็นทางลาดพอดีเอาหน้าทิ่มปุ๊บถ้ามาคนเดียวเสร็จเลยนี่มากับหมวยก็ช่วยกันดึงได้ครับเราก็ควรจอดที่ หลังเข้าครับเพราะรถเราใหญ่เนี่ยเวลาออกตัวสตาร์ทมันก็ออกไม่ได้เลยหลายๆคนสงสัยว่าทำไมรถใหญ่บิ๊กไบค์ทำไมต้องเอาจอดหน้าออกอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นทางลาดครับโอเคเทคนิคสั้นๆในคลิปนี้ นี่เราก็แวะกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ระยะทางที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีร้านอาหารหลาย ๆ ที่นะครับ เราก็แวะกินข้าวก่อนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในเขามีอาหารอะไรหรือเปล่าโอเคครับไป
ไป40เว้ย จักรยานยนต์คันละ20ก็เป็น100พอดี
แต่ที่ทุกอุทยานจะมีใช่ไหมครับ
ทุกอย่างจะเป็นต้องลองถามดูนะครับคุณมาก
เราอยากได้ที่แต้มอ่ะ
ถามเขาแล้วหมดหมด
ไปที่ไหนก็หมดนะ
เขาจะขายหรือว่าเราขอครับ
ขายครับ
อ๋อเล่มเท่าไหร่ครับ
100 บาท
ที่นี่ไม่มีขายเหรอ
ใช่
หมดไปพี่
มีเขาหมดแต่ว่าต้องไปดูที่อุทยานอื่นอาจจะมีก็ลองถาม
ใช่เผื่อเขาอาจจะสั่งมาจาก
หรือเราสั่งได้ไหมเราสั่งในเน็ตได้ไหม
ได้ครับได้
ข้างในจะมีร้านอาหารขายอะไรไหมครับส้มตำไก่ย่างมีใช่ไหม
มีครับ ครับแต่ไม่แน่ใจว่าส้มตำจะมีหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานเขานี่ครับพอดีไม่รู้เขาจะซื้อของมาหรือเปล่าแต่ว่าข้าวนะมีพวกขนมปังน้ำ
อ๋อ แต่ว่าคนจะมาเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่าแต่ถึงว่า
ใช่ครับใช่
ครับ
อย่างที่กาปั๊มอ่ะ ถ้าเรา ปั๊มได้ทุกอุทยานเนี่ยเข้าฟรี1 ปีนะ
อ๋อ
โอ้เราไปมาตั้งเยอะเลยไม่เคย
ได้
ใช่เสียดายแล้ว
ได้
เราก็ต้องซื้อเก็บไว้บ้างแล้ว
1 ปีได้ ฟรีทุกอุทยานเลย
แต่เราปั๊มกี่ครั้งคะปั๊ม
ครั้งเดียว
ที่ไหน
ครั้งเดียวต้องปั๊มทุกที่ไง
ไปที่อย่างมาที่นี่ก็แต้มที่หนึ่งไปที่อื่นก็แต้มอะไรเงี้ยครับ
เราพอครบเท่าไหร่คะถึงจะได้ฟรี
ตามหมดเล่มอ่ะ
หมดเลยในเล่มเลย
หมดเล่มไง
คือเราต้องแต้มให้ครบทั้งเล่มก่อนเราถึงจะได้ฟรี1
ต้องไป
ปีเหรอ
ใช่
ใช่ก็เป็น
เข้าฟรีทุกอุทยานเลยเข้าฟรี
เรียกว่าเป็นสถิติเนาะในการที่เราเที่ยวอุทยานต่าง
ในเล่มที่มีทั่วประเทศเลยไหม
ได้นอน3 คืนบ้านพักนะ
ๆอ๋อได้ด้วย
เขายงเขาใหญ่ได้ฟรีหมดเลยได้หมดเลย
ได้หมด
อ๋อ
ครับ
โอเคจะดีดี
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ลองถ้าไปที่อื่นลองถามแล้วดู แต่ผมนี่น่าจะเริ่มขาดนะถ้าเราใส่ราคาของมา
ครับครับ สวัสดีครับวันนี้ March Rider พาเพื่อนๆมาที่น้ำตกลานสางนะครับอยู่ใกล้อำเภอเมืองตากมากๆเลยวิ่งมาแค่18 กิโลเนี่ยเราก็ถึงณจุดนี้แล้วนะครับก็วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าน้ำตกลานสางข้างในเนี้ยมันมีความสวยงามยังไงแต่วันนี้เราจะขึ้นได้แค่ชั้นเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าที่บอกว่าเราไม่สามารถเดินขึ้นไปชั้นอื่นได้เนื่องจากว่าฝนตกแล้วก็มีดินสไลด์ก็เลยไม่สามารถขึ้นไปชั้นบนสุดได้วันนี้เราก็จะดูความสวยงามของชั้นแรกก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เขามีคนมาเล่นไหมอะหมาข้างบนอะ ดูเหมือนยังไม่มีใครมาเล่น
ถ้าแบบว่าคน วันเสาร์ที่คนน่าจะเยอะอยู่แหละแต่อันนี้เป็นแบบว่าวันธรรมดาไง
อืม
มาวันอังคารก็เลยแบบไม่ค่อยมีคน นี่ก็ไปดูน้ำตกก่อนว่าเขามีชั้นอะไรบ้างอ๋อจะมีระเบียบในการใช้ทางนะครับ
เหรอ ไม่อีกอะ
นี่ก็จะมีระเบียบของการใช้ทางที่นี่ครับเราก็ควรรักษาระเบียบของเขาด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจะเล่นน้ำนะครับเราก็ควรมาเปลี่ยนชุด ตรงนี้นะครับเขาจะมีห้องน้ำให้เราเปลี่ยนชุดได้ครับนี่คุณหมวยเปลี่ยนชุดเตรียมลุยน้ำแล้วนะครับนี่
เองจะไปถ่ายห้องน้ำเหรอ
ไม่ห้องน้ำสะอาดใช่ไหม
ไม่เรามีสิ่งอย่างนี้ก็เลยอยากให้เป็นถ่ายหน้าห้องน้ำ
โอเค เอากระเป๋าวางไว้นู่นนั้นอ่ะโอเค
นะเดี๋ยวไปตรงแบบ ที่วางรองเท้า
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำสะอาดแต่ว่ามาดูนี่ดิ เมื่อกี้เราหาตั้งนานเนี่ยว่าคู่ไหนคู่กันเนี่ย เขากลัวเรา เอารองเท้าไป อันนี้คู่นี้ อันนี้คู่นี้
สลับข้างกันนะครับ
อันนี้คู่นี้
เพื่อที่ว่าใครขโมยไปรู้เลยนะครับ
จะได้ไม่เอาไปครบคู่
เป็นอะไรที่ไอเดียดีมากครับในการที่
แต่ห้องน้ำสะอาดมาก
คนจะใส่ไปลงน้ำอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็ทำสลับคู่ซะเลยจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนี่คือเปลี่ยนชุดแล้ว เตรียมลงน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้สิ
โอเค
จะมีน้ำให้เล่นเหรอ
เราไปลงน้ำกันดีกว่า นี่ก็เป็นสะพานแรกนะจะเดินข้ามเข้าแม่น้ำ <laughs> น้ำตกนะครับที่น้ำตกสะพานไม้งามเลย นี่ทางที่เจ้าหน้าที่เขาทำไว้ก็ดีนะครับสมัยก่อนจะมีพื้นปูนอะไรนะครับจะเป็นแบบพื้นดินอย่างเดียวเลย นี่เขาทำแบบให้เราเดินได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ จากการที่เราไม่ได้มานานมากครับเราก็มาเยือนที่นี่ ครับ นี่ก็จะเป็นป้ายที่เขาบอกครับว่าเราจะเดินไปตรงไหนบ้างเห็นไหมครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นน้ำตก ที่เขาบอกระยะทางของน้ำตกแต่ละชั้นนะครับชั้นแรกที่เราจะไปนะครับนี่น้ำตกลานสางนะครับก็คืออยู่ที่150เมตรนะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นผาพึ่ง750เมตรผาน้อย850แล้วผาสุดท้ายเลยผาเทนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,200 เมตรหรือว่า2กิโล200 เมตรครับค่อนข้างไกลแต่วันนี้เราไปได้แค่ชั้นแรกเท่านั้นนะครับแล้วมีเวลาด้วยนะครับเขาจะเปิดแค่ช่วงเวลาการชมน้ำตกนะครับ 8:30 ถึง 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ เราอยู่ได้เท่านี้นะครับไป นี่เราก็จะเดินลงไป ที่น้ำตกแล้วนะครับ
อุ้ย
มันค่อนข้างร่มรื่นนะ
มีทางแค่นี้เองอะ
อ๋อที่
ที่เหลือมันไม่มีทางเขาให้ไปทางนู้น
อันนี้ก็คือจะเป็นทางอีกทางนะครับที่เราเดินเลาะข้างน้ำตกเลยครับ แล้วก็จะมีทางตอนนี้งบประมาณสุดแค่ตรงนี้นะครับผม นี่เหลือเราก็จะดูแบบเป็นเส้นทางเดินแบบธรรมชาติแล้วนะครับ ตกสวยงาม
เดินไปทางนี้ต้องถอดรองเท้า
เดินเลยเดินเลยได้ ถ้าไม่งั้นตัวเองต้องเดินขึ้นไปบนนู้นนะน่ะถ้าเดินไปอีกทางมันจะเดินขึ้นไปงู้นเลยนะครับแต่นี้เราก็เดินเลาะน้ำไป ครับ ผมว่าจะเป็นอะไรที่ เดินเลาะน้ำนะครับ มันก็จะมีแอ่งแต่ละแอ่งนะครับที่เขาเรียกว่า น้ำตกที่มันไหลมานะมันก็จะมีชั้นแต่ละชั้นที่เราสามารถแช่น้ำหรือว่าอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ ปลาที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเขาห้ามจับ ปลานะครับ มันจะมี
เป็นทางเลาะไปเนี้ย
ใช่ทางเลาะไปอย่างนี้เลย แล้วก็เดินเลาะแม่น้ำไป ผีเสื้อเยอะมากครับผีเสื้อสวยเลย ผีเสื้อบินสวยงาม นี่ครับ นี่จะเป็นน้ำตกชั้นเล็กๆเล็กๆไปนะครับด้านหลัง นี่ครับอันนี้เราก็จะเดิน เลาะ
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เราจะเดินเลาะตามหินนี้ไปเลยแต่ถ้าเราจะไปข้างบนได้เร็วอ่ะเราก็จะเดินขึ้นทางข้างบนได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราจะไปทาง เลาะแบบข้ามโขดหินแต่ละโขดหินไปเลยนะครับ
อุ้ย
ไปดีๆนะ แม้เราต้องเดินขึ้นดีๆมันเลื่อน
เราควรถอดรองเท้าเดินไหมอ่ะ
ก็ได้เนี่ยจริงๆมันคือไปทางนี้ก็ได้นี่ไง มันจะมีทาง
พอดี
ใช่ไง
ทำไมไม่เดินไปทางนู้น ทางนี้มัน
ตอนนี้เรากำลังงงกับทางนะครับ
ดูปีนไม่ได้
นี่ไงเราก็เดินไปอย่างนี้ดิ
เขาต้องข้ามสะพานแล้วก็ไปทางนู้นแล้วก็เลาะทางนี้เห็นไหมมีป้ายอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ใช่ นี่ เราต้องเดินกลับมานี่เดินไปข้ามขอนไม้นะหมวย
เดี๋ยวขอดูบนนี้มีทางข้าม โอ้ย ไปข้ามขอนไม้นู่น
ตอนนี้เรากำลังหาทางนะครับ เราต้องย้อนกลับไปข้ามขอนไม้ตรงนู้นแล้วแล้วก็เดินข้ามไปเดินรอบฝั่งนู้นดีกว่าครับ ถ้าฝั่งนี้นะครับสำหรับคนที่ เดิน แบบใส่รองเท้าหรือไม่ใส่รองเท้ามาก็เดินลุยน้ำไปได้เลยนะครับอันนี้เราพอดีเราใส่นี่มานี่มีผีเสื้อด้วยสวยงามนะครับผีเสื้อ นี่ครับ น้ำตกตกน้ำตกตกน้ำตก นี่เราก็จะเดินข้ามอันนี้ไปนะครับ นี่เป็นทาง น้ำ เดินข้ามไปครับ เราจะเดิน มันจะมีทางหลายทางเราก็มาครั้งหลายครั้งก็แหละแต่ว่ามาไม่ถูก นี่ก็เดินข้ามขอนไม้ตรงนี้ครับเนี่ย ข้ามขอนไม้ ตรงนี้เพื่อที่จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ไปครับ นี่ครับเราก็ข้ามมาทางนี้แล้ว นี่เดินทางนี้ง่ายกว่า เราไปเดินทางนั้นเรากะลุยเลย กะลุยเลย ผิดทางต้องมาทางนี้
หวาดเสียวมากเลย ถ้าเป็นคนกลัวความสูงนะคะเฮ้ยมีปลา
เนี่ย
เต็มเลย
ปลาเยอะมาก
โหปลาอะไรอ่ะ ปลาเพียบเลย
ปลาว่ายน้ำเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้สวยงาม
ปลาเต็มเลยอ่ะ คือความเป็นธรรมชาติยังมีเยอะนะปลามันจะตอดขาเราไหมเราใส่ไม่ได้
จากที่เราเดินข้ามขอนไม้มานะครับนี่เราก็จะเดินมาทางตะกี้เราไปผิดทางนะครับ จริงก็เดินไม่ยากหรอก
โหนู่น
แต่พอดีว่าเราใส่ผ้าใบเราก็เลยไม่กล้าลุยน้ำแต่คงต้องถอดรองเท้าแล้วลุยครับทางที่เรามาตะกี้เราจะข้ามลง <laughs> นี่เรา
มันจะไปได้ยังไงเมื่อกี้มันเป็นอย่างนู้นน่ะ แต่สวยอะมีความแบบเป็นสีสีของหินนะดูดิ
ใช่
หินที่นี่มีชั้นแบบเหมือนเป็นแบบสีส้มสี น้ำเงิน มันน่าเชื่อนะอยู่ใกล้จังหวัดตัวเมืองมากเลยนะ
เนาะ ใช่แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าหินทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนน้ำมันเซาะหินมาแบบเป็นไม่รู้กี่พันพันปีก็ว่าได้นะ มันก็แบบว่าน้ำเป็นทางน้ำเลาะลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็หินก็จะเว้าเป็นช่องให้เขาเรียกว่า น้ำไหลเนาะแล้วก็ตกลงไปข้างล่าง นี่เราแค่ขึ้นมายังไม่ถึงชั้นแรกนะก็สวยงามแล้วอ่ะ เพื่อนๆมานี่คือใครเล่นน้ำนี่โหเย็นแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นป้ายน้ำตกลางสางนะครับนี่ ป้ายแบบเก่าแก่มาก ดูคุณหมวยเขา ยังไม่ถึงชั้นไหนเลยอยู่ชั้นแรกนี่ก็ตื่นเต้นกับปลาแล้วครับแล้วก็ หา มุมถ่ายรูปสวยๆครับจริงๆเดินนี่ก็คือแบบ มาช่วงนี้อากาศเย็นดีแล้วก็ไม่ร้อนมากครับพอดี ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าวันนี้เรามาก็คิดว่าฝนจะตกแต่ฝนไม่ตกนะขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่เราได้มา อากาศก็ไม่ร้อนนะครับแล้วเข้ามาดู น้ำตกสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ถ้าเล่นน้ำตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ น้ำลึกเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มีน้ำตกน้อยๆครับให้เรานั่งแล้วก็เอา ตัวให้น้ำปะทะตรงนี้ก็ได้ โอ้ เดี๋ยวเราก็จะเลาะขึ้นไปชั้นแต่ละชั้นตรงนี้ขึ้นไปตรงนู้นนะครับข้างบนรู้สึกว่าน้ำจะเยอะน้ำไหลแรงแค่ทานเล็กๆตรงนี้ก็ดูสวยแล้วเดี๋ยวข้างบนน่าจะสวยกว่านี้แน่นอน
ก็มันมีทางไปสองทางนะทางนี้กับทางนี้นี่คืออะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันดู อุโมงค์อ่ะ อุ้ยมีตัวอะไรด้วยอ่ะ ไม่กล้าปีนอ่ะ ไปปีนไหมเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อน
นี่ไปทางนี้ได้เนี่ย
อ๋อมันก็โผล่มาทางนี้แหละ
ใช่ เดี๋ยวปีนขึ้นอย่างนี้เลย
เนี่ยแล้วทำบันไดให้ปีน ด้านไหนเนี่ย เหมือนมาไต่ผาเหมือนกันนะ แต่มีทางปีนอ่ะ
นี่ไงว่าจะมีหินให้เราเดินเป็นขั้นเป็นขั้นเห็นไหม นี่ โอ้มุมนี้สวย
เดินขึ้นแล้วก็ต้องเดินลงด้วยนะ ไม่ใช่ ขึ้นอย่างเดียวนะคือทางลง สวยอ่ะ
นี่ครับเราก็เดิน เราก็ปีนขึ้นมานะครับ ระวังที่สำคัญคือระวังลื่นกันนะครับต้องแบบค่อยๆไป ดูดิน้ำตกตรงนี้แรงมาก โอ้อันนี้มันเป็นชั้นแบบไหลคดมาเลยอ่ะดูดิ โอ้น่าเล่นมากตรงนี้
สวยมากเลยอ่ะ
นี่ก็ เป็นทาง ค่อนข้างที่จะเดินง่ายครับเพราะว่าเขาจะกั้นบันไดไว้ให้เหมือนกันแต่ก็ระวังตะไคร่นะมันจะลื่น ระวังตรงนี้มันจะมีตะไคร่ นี้เราก็มาถึงสุดชั้นแรกนะครับที่ว่าเป็นน้ำตกลานสางแล้วนะครับก็เป็นลานเล่นน้ำเลยจะมีเล่นน้ำตรงนี้แล้วมีน้ำตกตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำตรงนี้เลยครับเย้เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเราจะเล่นน้ำแล้วก็มีปลาด้วยตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวเราลงน้ำกันดีกว่า
นะครับเราก็เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราจะลงน้ำครับ นี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหน้ำเย็นมากดูดิ เอาแล้ว อากาศตกด้วยด้วย โอ้ยน้ำเย็นมากครับ แบบเย็นมากจริงอ่ะ ถ้าเราแช่ครับตรงนี้โอ้โหชุ่มฉ่ำแน่นอน เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปถ่ายดูตรงนู้นนะครับสวยว่าข้างบนนะ บรรยากาศแค่ตรงเนี้ย ขึ้นไปบนสวยมากเลยแต่เราเสียดายเราขึ้นไปไม่ได้นะครับเราก็ถ่ายได้แค่ตรงนี้นะครับ มันไม่ไหลตามน้ำหรอก
ฮะ
แค่แช่
ถ้าเราเจ็บทำไงตัวเองเล่นให้เราดูหน่อยดิ เราอยากลงไป
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเฮ้ยไหลลื่น
มันไหลมันลื่นเห็นป่ะมันลื่น
อ่ะ เราเองนะเดี๋ยวเราลงให้ดู นี่ไงมันก็จะไหลไปตรงนี้มันก็
เราเอาขากันไว้เนี่ยเหรอ เอ้ยเตงไหลนะเดี๋ยวลื่น
จะไหลไง
ไหลยังไง มันไม่ไหลเลย
ผมมาติดตูด
มันไม่ไหลอะ
ไหลประมาณนี้
ฮะนั่งตรงนั้นได้ไหม
ได้
เออเราอยากนั่งอย่างนั้นน่ะ
เย็นมาก
ฮะ
โอ้น้ำเย็นมากเลย โอ้ น้ำแบบใสมากเลยครับ
เดินได้เหรอไม่ลื่นเหรอ
มันก็ลื่นนะแต่ต้องระวังนะตะไคร่อะไรเงี้ย ต้องแบบ
นั่งเฉยๆตรงนี้ให้ดูหน่อยดินั่งหันหลังอะ
ยังไง
นั่งให้น้ำมันกระแทกเหมือนนวดสปา เออไหนดิ เจ็บไหม
ไม่มันจะไหลอ่ะน้ำมันดันต้องหินดันไว้ เอาขายันไว้
เอาหัวนอนตรงนั้นพอดีเลยข้างบนนู้นน่ะ
โหเย็นมาก
อยากได้ภาพนิ่งอ่ะ
น้ำเย็นจริง
น่าจะสวย
ตัวเองลงมาตรงนี้ เองมานั่งตรงนี้
ต้องไหลขึ้นมาเหรอตูดเราเจ็บไหม
ก็นี่ไง ตัวเองก็ไหลก็ได้ไม่ต้องไหลก็ได้ มันไหลไม่ได้ร่องมันเล็กต้องเล่นเก่งๆตัวเราใหญ่ติด
เนี่ยขามันแรงน้ำ โอ้มันลันอ่ะ โอ้ยเย็น
ขาออกมาดิ
เดี๋ยวนี้มันเย็นน่ะ
อากาศดีมาก นะครับ คุณหมวยกำลังเล่นน้ำนอนแช่น้ำสบายใจเลยโอ้ย วิวข้างหลังสวย นี่เราก็เล่นน้ำแบบว่าเย็นฉ่ำเลยนะครับผมว่าน้ำตกก็แบบ น้ำเย็นมากพอลงน้ำก็โอ้เย็นเลยเหมือนแช่น้ำแข็งเลยครับแล้วก็เป็นน้ำตกธารเล็กๆตรงนี้ที่เราเล่นได้เพราะว่าหมวยเขาว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยลงตื้นๆนะครับ มันก็จะมีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นน้ำที่ค่อนข้าง ลานใหญ่ด้วยแล้วก็มีน้ำตกไหลลงมาตรงข้างหลังเนี่ยครับ ดีมาก บรรยากาศดีมาก ไงเพื่อนๆผ่านมานะครับอย่าลืมต้องมาเที่ยวให้ได้นะครับ
เราไปไหนมาไม่รู้
มีลานสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ มันสไลด์หรือมันกระดึบกระดึบมาเนี่ย
ตัวมันไม่เล็กมันได้แค่เนี้ย
เย้สุดยอด เราขี่รถมาร้อนๆนะเรามาแช่น้ำเย็นๆแบบโหสดชื่นมาก เย้ น้ำใส
เย็นมากเลยอ่ะคุณตา ตาหัว
ครับทีนี้เราก็ จะไปเล่นน้ำข้างล่างครับ ด้วยความ สาหาทางดีไม่ไป เลยมาทางที่แบบ สมบุกสมบันหน่อย นี่เราก็ต้องค่อยๆเดินนะเพราะว่าเท้าเราเปียกนะระวังมันลื่น นี่เราต้องไปแบบซอกหินนะครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะเนี่ยว่ามันมีช่องแบบ มันอันตรายหมวกทำไมเฮ้ย หมวกอะใส่ไปเลยอันนี้เดี๋ยว ทำไมถือทำไมอะหมวกอะใส่ไปเลย มันเป็นภาระ
โอ้โห เจ็บเลยเว้ยดีนะหัวไม่ฟาด
โอ้ยเนี่ยถลอกเลยอะเรามีแสบปะ เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน เดี๋ยวไปนั่งนั่นแหละ
นี่นะครับเราก็
พอแล้ว
ลื่นนะครับผมนี่ ตะไคร่น้ำครับต้องระวังนะครับที่ลื่นไปแล้วครับ แขนเจ็บไปเลยครับ
ตีหัวไม่แตก
ที่หัวไม่ฟาดหินนะครับ
ไม่ได้ใส่แผลให้
เราก็เลยว่าต้องระวังในการที่เราเดินมานะครับ นี่ถลอกเลย นี่ครับ ผลของการที่ มัวแต่ถ่ายนะครับไม่ได้ดูทางเลยนะครับ
เราก็จะปิดคลิปกันแค่นี้นะครับ
ได้ เดี๋ยวก็
ปิดเลย
มาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับใครมาเที่ยวที่นี่ก็
ระวังด้วย
เวลาเดินหรืออะไรเงี้ยต้องระวังในการลื่นด้วยนะครับเพราะตะไคร่น้ำมันเยอะ ตรงนี้ครับน้ำมันก็จะไหลกระแทกนะครับมันก็จะมีไหลที่แบบเป็นอุโมงค์น้ำลอดมาเงี้ยครับ แล้วก็ให้ไหลลงไปชั้นล่างเลย เดี๋ยวก็เฮ้ยระวังลื่นลื่นลื่น
เราจะสอน
เออ
น้ำ
เราก็ค่อยๆไต่ลงครับมันจะมีเขาเรียกว่าขั้นบันไดให้เราเดินด้วย
อ๋อเนี่ยจะถ่ายคลิปอีกเหรอ
ง่ายๆไป
จะถ่ายเหรอพอแล้ว
มัน ไม่ได้เก็บไงมันไม่มีภาพ
ให้ทำงานจริง
โอ้โห
เดี๋ยวก็ไหลแก
ไป
พลังมันอะ โหมาดูดินี่ถ้าถ่ายเห็นนะ นี่เห็นนะ เห็นป่ะเหนียวมากเลยอะไม่กล้าดึงของมันออกนะ
นี่ครับ เหมือนมาก แล้วก็รังเขานะครับ
เนี่ยตัวมันอยู่ในนั้นอะ
นี่เขาสร้างรังแบบรังใหญ่มากเลยดิ
อันตรายด้วยมาลุกนะลุกนะ
เราต้องมุดข้ามนะครับเพื่อที่
โอ้โหมันดักแมลง
เขาดักแมลงอ่ะใหญ่มากนี่ เห็นไหมครับ
เหนียวมากเลยอะมาร์ทเหนียวกว่าได้อีกอะ
แมงมุมตัวใหญ่มากดูดิ มือขนาดนี้เลยนะ
ดูดิดึงก็ไม่ขาดเนี่ย มันพ่นใยได้ไงวะ
ไป
ใยสไปเดอร์แมนอะเฮ้ยมันเดินหนีแล้วมันเดินหนีแล้ว
นี่ครับเหมือนจะมีทางที่เดินเลาะ ริมน้ำตกก็ได้นะครับเป็นทางที่เดินง่ายนะครับที่ขามาเนี่ยเราเดินทางดิน
คือ
ทางหิน
มันจะมีทางบันไดทางหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเลาะน้ำตกเลยมันจะเป็นหินเป็นน้ำตกตรงนั้นอันตรายแต่ว่าตรงนี้เป็นทางดินแล้วก็มีบันไดให้เดินทางนี้ง่ายกว่าทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงบ้านร้านกาแฟ บ้านไม้ร้านกาแฟเนี่ย ง่าย ทางก็ดีด้วยแล้วก็ปลอดภัย ไม่ล้มไม่ลื่นเหมือนเมื่อกี้ นี่ไงแล้วเราก็มาขึ้นร้านกาแฟตรงนี้ ตัดข้างบนตัดโชะโชะเงี้ยแล้วก็ทำที่วางแบบนี้ นี่ครับนี่เป็นแผล จากการฟาดหินแล้วก็นี่ นิ้วนี่ นิ้วแตกมานี่ มองเลย สนุกไหม
เย้ ได้แผลครับวันนี้ จดจำอีกนาน โอเคเราก็เล่นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากนะครับให้เพื่อนช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการลื่นล้มของเราด้วยนะครับยังไงก็ติดตามช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกทีนะครับบ๊ายบายไปก่อนแล้วครับ